สวัสดีค่ะ ดิฉันจิดาภา พุ่มอำนวย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดทองสารงามค่ะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางลัคนาทวีศักดิ์ โรงเรียนวัดทองสารงามเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ขนาดสถานศึกษาขนาดกลางค่ะ ปรัชญาโรงเรียน สุสสูสัง ลภเตปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา เรียนดีกิจกรรมเด่น เน้นวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ สีประจำโรงเรียน สีชมพูและสีขาวค่ะ วิสัยทัศน์โรงเรียน จัดการเรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำนักเรียนสู่ความพอเพียงและความเป็นไทย ใส่ใจเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม มีความพร้อมประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนค่ะ อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีสัมมาคารวะค่ะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนวิถีชีวิตแบบไทย
Around my school has many important place. Example วัดทองสระงาม วัดกำแพง คลองบางหลวง and บ้านศิลปิน
Today we will travel around my school.
今天我们带你们玩
Let's go.
一起去吧。วัดกำแพงบางจาก was ancient since Ayutthaya period. There was an ancient chapel that has been closed for 80 years and in the present just opened in 2015 by ภาษีปริยัติยานุรักษ์ Abbot and discover many ancient Buddha statues. Now the chapel is
วัดกำแพงบางจาก เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในแขวงปากคลองภาษีเจริญ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร วัดกำแพงบางจาก ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด มีระบุการตั้งวัดในปีพุทธศักราช 2367 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในปีพุทธศักราช 2393 สันนิษฐานว่าคงมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เล่ากันว่า จีนสือ ขุนนางเชื้อสายจีนในกรมท่าซ้าย น่าจะเป็นผู้ออกทุนทรัพย์ในการบูรณะวัด การปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่หลายครั้ง โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 5 ปรากฏนามของพระพิศาลผลพานิช อุโบสถเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวข้องกับสัณฐานของโลกตามคติไตรภูมิ มีภาพทศชาติชาดกตามคติโบราณ สิ่งน่าสนใจ คือ ภาพเสาธงสัญญาณของประเทศเดนมาร์กบริเวณป้อมป้องปัจฉามิตร ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการค้าขายกับต่างชาติในอดีต ภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย นาม หลวงพ่อบุษราคัม ได้รับการบูรณะซ่อมแซมพระพุทธรูปนี้ในสมัยรัชกาลที่ 3 นอกจากนี้ภายในพระวิหารยังมีหมู่พระพุทธรูปที่เป็นพระยืนและพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ห่มจีวรลวดลายวิจิตรงดงาม พระพักตร์แบบหน้าหุ่นไม่มีพระถัน เป็นพระพุทธรูปในสมัยรัชกาลที่ 3 ลานหน้าพระอุโบสถ ด้านซ้ายและด้านขวามีพระวิหารหลังเล็กอยู่ข้างละหลัง หลังหนึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อบ้านแหลมจำลอง ส่วนวิหารอีกฝั่งถูกปิดตายมากว่า 80 ปี ภายในวิหารปิดตายมีพระพุทธรูปโบราณจำนวนมาก ทั้งทำจากสำริดและไม้ ส่วนใหญ่เป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทร พระพุทธรูปปางมารวิชัย บางส่วนเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยรัตนโกสินทร์ ในวัดมีเจดีย์ย่อมุมไม้12 7 องค์ ประกอบด้วยเจดีย์ย่อมุมไม้12 ขนาดใหญ่ มีสององค์ องค์แรกอยู่ด้านทิศใต้ของพระอุโบสถ ฐานเจดีย์ด้านนอกตั้งอยู่เสมอกับแนวกำแพงกั้นเขตพุทธาวาส องค์ที่สองอยู่ในเขตรั้วชาวบ้าน บริเวณปากคลองบางจากฝั่งตะวันตก หรือบ้านศิลปิน เจดีย์ทั้งสองมีความสูงประมาณ 10 เมตร ปัจจุบันมีสภาพชำรุดทรุดโทรม
To the chapel has herb garden for use to cure many diseases.
สวนสมุนไพร เป็นสวนสมุนไพร 12 กลุ่มโรค พร้อมติดป้ายชื่อพืชสมุนไพรไทย สำหรับให้ความรู้กับประชาชนที่มาเรียนรู้ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน เป็นห้องสมุดสมุนไพรมีชีวิต ที่นักท่องเที่ยวและผู้สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ด้วยตนเอง
บ้านศิลปิน show about artwork such as photos and drawings.
It has a puppet show theater on weekends.
史料表明了在那个时期，孔举已经存在了。
在大成王国，大来王统治时期，爱情赏识帕罗赋中对孔举的描写。
这是คลองบางหลวง艺术之家。
可以参与艺术活动。
ที่มาของคลองบางค่าหลวง หรือคลองบางหลวง ชุมชนริมคลองบางหลวง คือชุมชนเก่าแก่ริมน้ำ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา คลองบางหลวง หรือคลองบางกอกใหญ่ เดิมเคยเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมมาก่อน แต่เพราะเป็นแม่น้ำช่วงที่โค้งอ้อมกินบริเวณกว้าง เวลาแล่นเรือผ่านมาจึงทำให้เสียเวลาในการเดินทางไปมาก ครั้งนั้นสมเด็จพระชัยราชาธิราช พระมหากษัตริย์ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา จึงโปรดเกล้าให้มีการขุดคลองลัดขึ้นในปีพุทธศักราช 2065 เพื่อร่นระยะทางและระยะเวลาสำหรับบรรดาพ่อค้าต่างชาติที่จะมาค้าขายเจริญสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรอยุธยา ภายหลังจากขุดคลองแล้ว คลองที่ขุดกลับมีขนาดใหญ่โตขึ้น เพราะกระแสน้ำไหลมากัดเซาะชายฝั่งให้กว้างขึ้น ขณะที่แม่น้ำสายดั้งเดิมค่อยๆเล็กลง กลายสภาพเป็นคลองสายหนึ่งเท่านั้น ปัจจุบัน ปากคลองทางฝั่งโรงพยาบาลศิริราช เรียกกันว่า คลองบางกอกน้อย ส่วนปากคลองอีกด้านหนึ่ง ทางป้อมวิชัยประสิทธิ์ เรียกกันว่า คลองบางกอกใหญ่ ส่วนเหตุที่เรียกคลองบางกอกใหญ่ว่าคลองบางหลวง ก็เนื่องจาก เมื่อคราวที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมาสร้างราชธานีใหม่ที่กรุงธนบุรีนั้น ข้าราชการขุนนางชั้นผู้ใหญ่หลายต่อหลายท่านมาจับจองสร้างบ้านกันอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่ เพราะเป็นบริเวณใกล้เคียงกับพระราชวังกรุงธนบุรี ชาวบ้านจึงเรียกคลองแถบนี้อีกชื่อหนึ่งว่า คลองบางข้าหลวง และเหลือเพียงคลองบางหลวงในที่สุด คลองบางหลวงทุกวันนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนที่เรียกว่า ชุมชนริมคลองบางหลวง ปัจจุบันยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายในอดีต เราสามารถพบเห็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวบ้านแถบนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวรูปทรงเก่าแก่ วัดวาอารามที่แสนสงบร่มเย็น ตลอดทั้งลำคลองมีปลาสวายตัวโตๆจำนวนมาก ดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำ เด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกสนาน ส่วนคนเฒ่าคนแก่คอยมองตามและยิ้มด้วยความเอ็นดู ในขณะที่เรือหางยาวสีสวยและเรือเมล์แล่นผ่านไปผ่านมาเกือบตลอดทั้งวัน และนี่ก็คือเสน่ห์และความน่าสนใจของที่นี่ สำหรับการเยี่ยมชมชุมชนริมคลองบางหลวง เริ่มจากวัดคูหาสวรรค์ หรือหากมาทางจรัญสนิทวงศ์ซอย 3 เข้ามาสุดซอย และข้ามสะพานมา ก็จะเจอบ้านเก่าที่นำมาปัดโฉมใหม่เป็นร้านค้า ร้านกาแฟ สำหรับนั่งทานชมวิวริมคลองเป็นระยะทางเดินสั้นๆ ไปจนถึงบ้านศิลปิน
欢迎再来玩，谢谢大家。